ก็สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับโซโลทีเด็ดบอลนะ อ่ามาดูเมื่อคืนนี้ครับผมผมให้เป็นทางไบรตันนะต่อครึ่งลูกนะ เจอกับเบอร์ลี่นะผมก็จบสกอร์ไปเลยศูนย์ศูนย์นะโดนแดกนะเมื่อคืนนี้ เอาเรามาดูค่ำคืนนี้ครับผม เอเวอร์ตันนะผมเปิดบ้านรับกันมาเยือนอย่างแมนยูนะ เตะเวลาหนึ่งทุ่มครึ่งของค่ำคืนนี้ครับผม เอเวอร์ตันนะผมผลงานในทีมเจ็ดนัดแรกนะผม ของในฤดูกาลนี้นะเอาชนะคู่แข่งไปได้สี่เกมนะเสมอไปหนึ่งครับผมแพ้ไปสองนะ ด้วยนัดล่าสุดนะผมบุกไปแพ้กับนิวคาสเซิลนะด้วยสกอร์สองต่อหนึ่งนะ ทำให้ปัจจุบันนะผมตกไปอยู่อันดับห้าของตารางนะเก็บได้สิบสามแต้มนะผม อ่าเรามาดูฝั่งของแมนยูกันบ้างผมไม่ชนะคู่แข่งในเกมลีก มาแล้วนะผมสองนัดติดนะลงเล่นไปแล้วหกนัดนะสามารถเก็บชัยชนะคู่แข่งไปได้แค่สองนะ เสมอหนึ่งแพ้ไปสามนะผม ด้วยแมตช์ล่าสุดในลีกผม แพ้ในบ้านให้กับอาร์เซนอลนะด้วยสกอร์ศูนย์ต่อหนึ่งครับผม ปัจจุบันนะผมรั้งท้ายสิบห้าของตารางนะมีอยู่เจ็ดคะแนนนะผมเจ็ดแต้มนะผม ผมมองว่าแต่แมนยูนะผมก็เล่นนอกบ้านได้ดีนะวันนี้ผมก็จะมาให้แมนยูนะน่าจะเก็บแต้มไปได้สามแต้มผมสบายๆนะ น่าจะจบกันอยู่ที่ สองประตูต่อศูนย์นะ น่าก็ราคาเปิดมาอยู่ที่เสมอนะ อ่าส่วนใครอยากสวนก็สวนได้เลยครับผม ใครที่กำลังมองหาเว็บดีๆผมเว็บมั่นคงปลอดภัยนะก็สามารถแอดไลน์มาได้นะ แอท วี อาร์ แปดเก้าแปด นะครับผม สมัครขั้นต่ำนะผมเพียงแค่หนึ่งร้อยบาทนะสมัครสามร้อยแล้วฟรีหนึ่งร้อยผมสมัคร หนึ่งพัน รับชุดกีฬาหนึ่งชุดสวยๆเลยนะ ก็อย่าลืมให้เครดิตผมด้วยนะผมบอกว่าโซโลทีเด็ดบอลแนะนำมานะอ่าวันนี้ก็สวัสดีครับ